คุณนพดลเลยเอาอันนี้มาเป็นบรรทัดฐานว่าผมไม่ได้ขายชาติไงเพราะว่าเวลาที่ทำเนี่ยทำในเขตของเขมร และท่านพลโทแดนมีสุวรรณเนี่ยบอกว่าผมนะอาจารย์ยังไปรังวัดให้เขา50 ไร่อีกคือท่านรู้แล้วว่าท่านผิดอ่ะท่านยังกระซิบบอกผมเลยไอ้หมุดเขตเนี่ยยังไปรังวัดต้อง50 ไร่ให้เขาอีก คือท่านเข้าใจผิดคิดว่ามติครม.ให้เขตแดน แต่นั่นคือเส้นรั้วลวดหนามกั้นอาณาบริเวณนะ กัมพูชาก็ <laughs> อันนี้ของเราทางอากาศก็เหมือนกันเลยครับ กัมพูชาได้ทำลาย แผ่นป้ายจารึกของพระเจ้าน้องยาเธอกรมสรรพสิทธิสิทธิประสงค์ไปเรียบร้อย ใช่ไหมฮะ แล้วก็อันนี้คือที่อยู่ในหนังสือปกขาวของกระทรวงต่างประเทศ ท่านมีอยู่แล้วในมือแต่อันนี้มันเป็นสี นะครับ เห็นไหมครับทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยแล้วอันนี้กัมพูชาเขาทำรายงานไปถึงมรดกโลกเขาเอาแผนที่นี้ใส่ไปด้วยนะ2 แผ่นแผ่นนี้เขาบอกเป็นแผ่นที่ถูกต้องของเขาอันนี้ไทยคิดเอง แปลเนี้ย แล้วเราก็ยอมเขาตลอดไทยคิดเองนี่ของเขาเขาทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือเขาได้สำลิดผลแล้วเดี๋ยวอาจารย์หม่อมหลวงวริพาจะบอกว่าไอ้ตรงนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เขาเรียบร้อยแล้วตามแผนที่เขาเลย ของเรายังงงอยู่อย่างเงี้ยว่าเรายังมีอย่างนี้อยู่นี่คือแล้วเราไปเรียกว่าพื้นที่ทับซ้อนอันนี้ก็ผิดอีก นี่เขากำลังจะเอาเราไป 4.6 ตารางกิโลเมตร นี่ประตูเหล็กตรงนี้นึกถึงประตูเหล็กฮะ แล้วตอนนี้เขาลุกมาเกินนี้แล้วฮะ สถูปคู่สาตราไปหมดแล้ว นี่คือแนวที่เราควรจะเป็นถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้ามันจะต้องขึ้นศาลโลกกันอีกรอบหนึ่งนะ ก็น่าจะขึ้นนะ จะได้ไปแสดงว่าโลกนี้จะต้อง ใช้สันปันน้ำใช่ไหม แล้วบอกว่าหมดอายุความเนี่ยโปรดอ่านเอกสารของอาจารย์สมปองผมไม่ได้เป็นนักกฎหมาย ผมคงไม่ต้องไปเรียนกฎหมายจบออกมาเพราะมันจะไม่ทัน อาจารย์สมปองก็ยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นมีคนบอกว่ามันหมดอายุความไปแล้ว10 ปีลองไปอ่านดูของที่อาจารย์สมปองเขียนมา
ยังไงมันก็ต้องขึ้นอยู่แล้ว
มันควรจะเป็นอย่างนี้ในอนาคต
เพราะเราสงวนสิทธิ์ไว้ตั้งแต่
เห็นอันนี้ภาพถ่ายของเขมรที่เสนอมรดกโลกเขาพยายามจะถ่ายเอียงให้สันปันน้ำไปหาเขานะ มีความแบบทำทุกอย่างในเอกสารของเขาที่เสนอไปมรดกโลก
คือเราไม่ยอมรับ คำตัดสินของศาลโลกตั้งแต่ 2505 แล้วเราสงวนสิทธิ์
คืออันนี้เนี่ยผมต้อง
สามารถขึ้นได้
คุณนพดลปัทมะเนี่ยแล้วก็คนนี้สำคัญ คนนี้เนี่ยชอบผ้าไหมมาก แล้วคนนี้เนี่ย มีกิจการซึ่ง ผมยังกำลังเช็คอยู่แต่ว่าที่แน่ๆคือเขาเป็นคนดำเนินการเจ็ดชาติเอาขึ้นมาเพราะมีจดหมายขอบคุณของฝ่ายกัมพูชาไปถึงเขา
บ้าแล้ว
อยู่ในเอกสารของกัมพูชาซึ่งเผยแพร่ทั่วไปในอินเทอร์เน็ต นะครับ คนนี้ก็คือซอกอานคนนี้คนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ อันนี้เนี่ยวันนั้นคือวันที่เซ็นวันที่ 22 พฤษภา ไปปารีสเซ็นแล้วข้อความสำคัญเนี่ยอยู่ใน หนังสือกับหนังสือสำนักราชเลขาด้วยนะครับ ซึ่งพูดเหมือนกันเลยว่าจะเอาพื้นที่ที่ คือพวกนี้คืออย่าไปคิดพื้นที่ที่เป็นพิพาท เพราะว่ายังไม่มีการปรับปรามเขตแดนแต่เอาพื้นที่เนี่ยไปให้มรดกโลกก่อน คุณนพดลก็พูดแบบนี้ในหนังสือชื่อผมไม่ได้ขายชาติผมถึงรู้ว่า คุณนพดลได้เอาเอกสารลับของกระทรวงต่างประเทศมาเผยแพร่กับเรา เยอะมาก นะครับแล้วก็อันนี้คือทูตฝรั่งเศสประจำเขมรอาจารย์คุณหมอบอก ข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเขมร3 คนไทย1 คน แล้วฟองซัวดีวาริแยเนี่ยตอนนี้เนี่ยให้เตรียมสร้างบ้านของเจ็ดชาติบนปราสาทพระวิหารแล้ว เมื่อไหร่ที่สภา วันศุกร์นี้นะฮะ ผ่านเมื่อไหร่ เซ็นท่านรัฐมนตรีกสิทธิ์ดันเบิร์นต้องไปเซ็น ทันทีเนี่ยวันเสาร์ถึงปารีสเลยเพราะสำนักงานยูเนสโกอยู่ที่ปารีสแล้วฟองซัวรอรับแล้ว ผมบอกอะไรล่วงหน้าเป็นจริงหมด เพราะว่ามันมีระบบส่งเอกสารแบบอิเล็กทรอนิกส์เคยเขียนอยู่ในเอกสารของกระทรวงต่างประเทศด้วยว่าส่งเอกสารแบบอิเล็กทรอนิกส์ นะครับเพราะฉะนั้นเขาเตรียมแล้วเตรียมเรื่องไว้แล้วแผนบริหารจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้ว1 กุมภาภายใน1 กุมภาเมื่อไหร่ก็ได้
ตั้งนานแล้วมั้ง
2553 นี้คือสิ่งที่ท่านแดนบอกไว้ว่าเนี่ยผมไม่ทำให้เขาอาจารย์ เห็นไหมฮะ คือที่กรมแผนที่ทหารไปกั้นเอาไว้นี่คือขึ้นเฉพาะตัวทะเบียนปราสาทตรงนี้แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ถ้าใช่ก็ต้องนั่งบอลลูนไปทำงาน นี่คือด้านหลังของจอยคอมมูนิเก้ที่เขาบอกว่า322เนี่ยก็คือบริเวณที่เป็น เขตพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรตอนนี้ของเขาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวท่านอาจารย์หม่อมจะให้ดูว่าทำไมต้องเป็นของเขา นี่คือหนังสือปกขาวที่ท่านได้ไปแล้วนั่นแหละ นี่คือรายชื่อของคนสำคัญซึ่งทุกคนก็บอกว่าไม่เสียดินแดน แล้วกระทรวงต่างประเทศก็เอามาอีกวันนี้ นี่ถ้าเกิดท่านผบ.ทบ.รู้นี่นะ คงจะตกใจนะ เอาท่านมาทำไมเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจนี่วันนี้ก็แจกเอาท่านมาด้วย ใส่ไว้อะ อันนี้เนี่ย นี่คือสิ่งที่กัมพูชาทำมาตลอด ก่อนที่จะมีการขึ้นมรดกโลกด้วย เพราะว่านี่คือกฤษฎีกาประกาศเขตของศรีหนุ นี่คือ หนังสือราชเลขาที่ก็ส่งไปก็มีกฤษฎีกาของศรีหนุบอกแล้วนี่คือบอก 4.6 ต้องให้เขาไป ในหนังสือท่านราชเลขา ท่านราชเลขาก็ ต้องใช้ระบบ อีเมลใช่ไหม อีเมลไปให้บุคคลสำคัญบุคคลสำคัญนั้นก็อีเมลให้ผม แล้วที่ร้ายไปกว่านั้น <laughs> อนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศ ตั๋วนำชม แล้วกัมพูชาก็ที่ตั๋วกัมพูชาที่ตั๋วไทยตั๋วกัมพูชาก็บอกเนี่ยของแคนโบเดีย นะ ดูสิ แล้วนี่คือสิ่งที่เป็นเอกสารนำชมทั่วโลก พิมพ์ที่ปารีสเมื่อ 2007 อาจารย์สมิทธิสิริภักดิ์ ก่อนท่านจะเสียชีวิต2 วัน ได้ส่งแผนที่2 ฉบับมาให้ผมบอกอาจารย์เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ดูเหมือนอาจารย์สมิทธิ มีพระคุณกับเรื่องนี้มากต้องขอยกย่องอาจารย์สมิทธิอาจารย์สมิทธิได้ให้แผนที่นี้ผมมานี่คือจัดพิมพ์ที่ปารีสโดยกัมพูชาและสำนักฝรั่งเศสปลายบูรพาทิตผมรู้ว่าสำนักนี้น่าจะจบไปแล้วตั้งนานนะยังมีชีวิตอยู่ แล้วนี่คือสิ่งที่เขมรบอกเราอยู่ตลอดเวลาที่พื้นที่อันนี้แหละเขาจะเอา นี่คือ 4.6 กับปราสาทพระวิหาร เผยแพร่ตั้งแต่ 2007 แต่ว่า 4.6 นั้นอยู่ภายใต้กฤษฎีกานะ ประกาศพระราชกฤษฎีกาในรัฐบาลชวนหลีกภัย เอาเข้าสิ ลูกหม้อของท่านเป็นหัวหน้าพรรค ปัจจุบัน อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ประกาศกฤษฎีกาว่าด้วยเรื่องพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร คือบริเวณ 4.6 ตารางกิโลเมตรถ้าศุกร์นี้เซ็นเมื่อไหร่ ผิดกับผมไม่รู้กฎหมายแต่ผมคิดว่าเกี่ยวพันกับพระราชบัญญัติไอ้พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ด้วย เพราะว่าท้ายพระราชกฤษฎีกามี แผนที่นี้อยู่ คือถ้าเกิดให้เจ็ดชาติเข้ามาอยู่ในพื้นที่กฤษฎีกาตกลงมันเป็นของใครกันแน่เนี่ย
เราไม่เคยเสียดินแดนนะจ๊ะ
Google ไปหมด นะผมก็แค่นี้ก่อนส่วนว่าผมจะขอสงวนสิทธิ์ว่า ถ้าเกิดกระทรวงต่างประเทศท่านมาที่นี่แล้วจะชี้แจงประการใดผมขออนุญาตตอบหรือแสดงความเห็นนะครับขอบพระคุณครับ